สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการเซตไมโครโฟน soundvision รุ่น SU890D เป็นไมโครโฟนไร้สาย UHF นะครับ ใน 1 เครื่องก็จะมีเครื่องรับ 1 ตัว แล้วก็ไมโครโฟน 2 ตัว นะครับ ก็ มาดูวิธีการเซตกันนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอวิธีการเซตในช่อง B นะครับ แต่ว่าช่อง A กับช่อง B การเซตก็จะเหมือนกัน วิธีการเซตเราก็ต้องทำการปลดล็อกก่อน ปลดล็อกสังเกตนะครับ เครื่องหมายล็อกก็ จะเป็นลูกกุญแจปลดล็อกนะครับ แล้วก็ เราก็เลือก Channel เลือก Channel กดปุ่ม 1 ครั้ง แล้วก็กดเพื่อเลือก มันก็จะในการเลือก จะมีประกอบด้วยกรุ๊ป กรุ๊ปก็เหมือนห้องนะครับ กรุ๊ปที่ 1 กรุ๊ปที่ 1 เลือกกดกรุ๊ปที่ 1 เสร็จแล้วก็ไปดู Channel Channel ก็ในกรุ๊ปที่ 1 ก็จะมีทั้งหมด 4 Channel 1 2 3 4 นะครับ ดูกรุ๊ปที่ 2 กรุ๊ปที่ 2 แล้วก็เลือกไป Channel ก็มี 4 Channel เหมือนกัน ทั้งหมดจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 กรุ๊ปนะครับ 5 กรุ๊ป กรุ๊ปละ4 Channel 5 4 20 รวมทั้งหมด 20 Channel นะครับ สมมติว่าเราเลือกเป็น Channel ที่เอาเป็น Channel ที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ โดยไม่ให้ตรงกับความถี่ A ก็ ผมขอเลือกเป็น กรุ๊ปนี่ครับปลดล็อกต้องปลดล็อกก่อนนะฮะปลดล็อก เสร็จแล้วกด1ครั้งเลือกกรุ๊ป เราอยากอยู่กรุ๊ปไหน สมมติผมเป็นกรุ๊ป3กรุ๊ป3กด1ครั้ง เลือกกรุ๊ป3แล้วก็ในกรุ๊ป3เราจะ channel ที่เท่าไหร่1 2 3 4ผมเป็น channel ที่4เลยนะครับ channel ที่4ก็ กด1ครั้ง ตอนนี้ channel ที่ความถี่เท่านี้นะฮะความถี่ 804.6 804.6 เสร็จแล้วก็ผมก็กดปุ่ม IR ปุ่มกด IR เสร็จเพื่อส่องอินฟราเรดนะฮะสังเกตมีไฟกระพริบขึ้น แล้วก็ผมก็จะมาเอาไมโครโฟนตัวที่ต้องการเซตความถี่ไปจ่อหน้าเครื่องนะฮะ จ่อปุ๊บ ตัวไมโครโฟนความถี่ก็จะเปลี่ยนเป็น กรุ๊ปที่ 3 ช่องที่ 4 ไมค์ความถี่จะตรงกันแล้วนะครับ กรุ๊ปที่ 3 ช่องที่ 4 ผมขอเปลี่ยน เซตให้ดูอีกทีนะครับ กด ปลดล็อกกุญแจก่อนปลดล็อกกุญแจก่อน เสร็จแล้วก็เลือก กรุ๊ปที่ต้องการนี่ไม่ใช่ เลือกกรุ๊ป กดเพื่อ select เลือกกรุ๊ปนะฮะกดขึ้นลงหมุน เลือกกรุ๊ป เป็นกรุ๊ป2นะครับกรุ๊ปเดียวกันกับ Channel A เสร็จแล้วก็มาเลือก Channel 1 2 3 4 ของในกลุ่มนั้นๆนะครับ ผมจะเลือกเป็น Channel ที่ 4 เสร็จแล้วก็กด โอเค เสร็จแล้วก็ถัดจากนี้ก็จะกดส่งสัญญาณอินฟราเรด ปลดล็อกก่อนนะฮะ กดอินฟราเรด ไฟอินฟราเรดกระพริบ ไฟอินฟราเรดหายไป กดใหม่นะครับอินฟราเรด แล้วก็เอาไมค์ไปจ่อ ไฟกระพริบดับไปละ เดี๋ยวมาดูที่ไมค์ ไมค์ก็จะเป็นกลุ่มที่2 Channel ที่ 4 ความถี่ ตัวไมค์กับตัวเครื่องตรงกันละถือว่าใช้ได้แล้วครับ เช็คเช็ค เช็คเช็ค1 1ความถี่ใช้ได้แล้วเข้ากันครับ ผมขอจบการ อธิบายวิธีการเซตเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ